ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลข อาจารย์สุพรรณกาฝากรักนะคะ กาฝากเลขกาฝากน้ำตาเทียนเขามาแล้ว7งวดซ้อนนะคะ งวดที่ผ่านมาได้767เลขออก867นะคะสำหรับงวดนี้นะคะ ได้มาแล้ว3โตหางเดียวนะคะ กาฝากรักน้ำตาเทียนหางเดียวปล่อยครั้งเดียวคลิปเดียวม้วนเดียวจบนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลยค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์เป็นจังไดค่ะ แนวทางของอาจารย์เป็นเลขความฝันหรือว่าเลขสูตรค่ะ
เลขเฮ็ดเองเลขทำเอง
เลขทำวิธีหรือว่าเลขสูตรค่ะอาจารย์
เลขน้ำตาเลขน้ำตาเทียน
อ๋อน้ำตาเทียนนี่กับเลขทำวิธีมันบ่ค่ะ
ทำวิธีนั่นนะ
เลขน้ำตาเทียน
เอาต้นลักเฮ็ดลักกาฝากกาฝากลักมาทำ
เลขน้ำตาเทียนอ๋อกาฝากรัก ถ้าวิธีนี่เขามาจะงวดเหรอคะอาจารย์
นี่ละงวดที่สามอ่ะที่เช็คไปเมื่อคืนเนี่ย
เขา
เขาทุกงวดไปเฮ็ดนั่นน่ะ งวดว่านกับเขา
เขาทุก
มันจะได้ อันนึงมันจะได้เฮ็ดแค่สามเทีย
บ่ค่ะกาฝากนี่
เนี่ยเทียที่สาม
กาฝากนี่เฮ็ดได้เฉพาะกาฝากรักบ่ค่ะอาจารย์
เฮ็ดได้ทุกแนวว่าแต่มีแนวมาเฮ็ด
บ่ค่ะ
ปากห่อก็เฮ็ดมาแล้ว ปากเขียนก็เฮ็ดมาแล้วว่าจะมีแนวเฮ็ดน่ะนะ
เขาบนหรือเขาล่าง3ตัวหรือ2ตัวค่ะอาจารย์
มัน ลังเที่ยวเขาสามโตลังเที่ยวเขาสองโต
งวดที่ผ่านมานี่เขาบนหรือล่าง
เข้าบน
เขาบนเขา3ตัวหรือ 2อ๋อเขา6
เข้า 6 7
7บน
แต่เฮ็ดได้7 6 7
อ๋อ 767เป็น767เนาะ
ข้างบนเด้ ครับ
มันออก867เกือบแตก3ตัว
หมดแล้ว เกียบ ซื้ออันผมก็ซื้อลอตเตอรี่แต่หวยใต้ดินผมบ่เล่นเพราะผมเป็นคนทำไง
ค่ะค่ะ
ทำแล้วซื้อบ่ได้
ค่ะก็เลยจะให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้บ่ค่ะอาจารย์
จ้าจ้า
ประมาณนี้เนาะ
ดูมันโดนแล้วก็เลยว่าปล่อยแถวนี้มันดังจนระเบิดตื้อแล้วล่ะ
เกื อบแตก3ตัว
หาซื้อบ่ได้แล้ว ว่าจะปล่อยออกไปซื้อบ่ได้เลย ว่าแต่อาจารย์นี่ปล่อยเขาบ่รับเลยเจ้ามือ
บ่ค่ะ ทำวิธีแต่ละครั้งนี้ทำต่องวดเล่นบ่ค่ะอาจารย์
ต้องก่อนเลย
เราจะมีคลิปเดียวข่วงเดียวจบหรือว่าโค้งสุดท้ายจะมีอีก
บ่มีทีเดียวจบ
โอเค นนทิยาพร้อมแล้วค่ะได้ตัวใดแน่ค่ะอาจารย์
เด้อข้างบนเด้อ
บนเดี๋ยวเด้อค่ะบน บน
บน
ค่ะ
614
614ค่ะ
ถ้ากลับไปก็3ตัว416นี่ละ3ตัวได้กลับเอา
416ค่ะ
แล้วก็2ตัวก็ตัดเอาแน่นั่นล่ะ
ค่ะเดี๋ยวได้ค่ะอาจารย์ อันไปจ่ายให้ได้อัน จะถามเพิ่นประมาณ 2-3 ใบนี่ละค่าสลากกินแบ่ง เป็น614 416มันมาค่ะอาจารย์
ครับ
เวลาตัด2ตัวนี้จะตัดได้61
เว้ยเบาๆ61เบาเอา16
16
แล้วก็14
14เน้นตัวใดค่ะอาจารย์
เน้น16เม็ดเดียว
เน้น16เม็ดเดียวเลข3ตัวเป็นเน้น416มันบ่ค่ะ
ครับ
เลขข้างล่าง
เน้น 416
ข้างล่างมีบ่
ข้างล่างอ่ะ มีอยู่24
ข้างล่าง โอเคข้างล่าง24
กันไว้คือ04เด้อบางที่มันกันไว้แค่นั้นล่ะ
ค่ะ กันไว้ 04
ก็บ่ แต่บ่สำคัญดอกเน้นไว้ที่สุดตัว24เม็ดเดียว
เน้น24เม็ดเดียว มีซ้ำนี่มันบ่ค่ะอาจารย์
ครับ
เดี๋ยวเด้อค่ะเดี๋ยวนนทิยาทวนกัน แนวทางของอาจารย์สุพรรณงวดทำวิธีกาฝากน้ำตาเทียนงวดที่ผ่านมานี้ได้767ออก
งวดก่อนก็ได้41
8867งวดก้อนได้41ได้2ตัวบ่ค่ะ
จ้ะ
มัน
3ตัวแล้วมันถือ2ตัว
ออก041ได้ตัวได้ค่ะงวดก้อน
ได้41
ได้41
เนี่ยงวดที่3คน
เคยมีบ่ค่ะอาจารย์กระล่างกระโดดขึ้นบนบนกระโดดลงล่างเคยมีบ่
มีอยู่
อ๋อมีอยู่มันบ่ค่ะ
แต่อันถ้าตัวล่างขึ้นบนก็เอาไว้น้อยนึงบ่ต้องไว้หลาย
สำหรับงวดนี้ได้614หรือ416เป็นตัวเน้นเลข2ตัวให้ตัด16กับ14เน้น 16 ข้างล่างนี่24กับ04เน้นที่24
โต๊ะ ครับเน้น 16
04เป็นแค่ตัวกันนนทิยาเข้าใจถือบ่
โต๊ะ ถือ
แต่ว่า
แต่ 64ก็เอาไว้น้ำเนี่ยแหละ มันอยู่ในนั้นแหละตัดเหรียญแต่มันบ่เอาก็ได้แต่มันเด่นไปที่16เม็ดเดียวนะ2ตัวด้วยนะ
ค่ะ ถ้า
แล้วแต่ผู้มักแต่เพิ่นมักก็ตัดเล่นเอา
ค่ะถ้าแต่ตัดจริงๆมันต้องมี6446นำล่ะค่ะอาจารย์
ครับ
เพราะว่ามันเป็นเลขน้ำตาเทียนบางครั้งมันอยู่คนละตำแหน่งแต่ว่าบางครั้งเราจับหมุนอยู่ในนั้น
แม่น
อาจจะเขียน46เป็นตัวกัน มันเป็นเลข3ตัวมันต้องหมุนถ้าเลข2ตัวนี่มันบ่ได้ยากอะค่ะ
แม่นอยู่
สรุปว่ามีส่ำนี้บ่ค่ะอาจารย์มีหยังจะฝากถึง FC บ่
โอ้ยแล้วแต่พี่ที่คิดเห็นนะเบิ่งเอาโลดแต่บ่พลาดดอกอาจารย์บ้านบ่มีพลาดถ้าได้เฮ็ดเราบ่พลาดจังงวด
คลิปเดียว
เฮ็ดมานี่ก็6 7งวดแล้วมั้งบ่มีพลาดจังงวด
7งวดนี่ยังบ่ทันหลุดบ่คะอาจารย์
บ่
โอ
ว่าจะได้เฮ็ด้
7 งวด
บ่มีหลุด
7งวดซ้อน พอออกปุ๊บนี่ก็ไปหากาฝากมาบ่คะอาจารย์
เอาเขามาให้พวกเขาเฮ็ดหวยเฮ็ดเลขแล้วเขามาให้มันหาได้ง่ายเบิ่งโชค
อืม
มันบ่แม่นของหาง่าย
แม่นค่ะแม่น กาฝากรักนี่เสียหายากอยู่เด้อค่ะอาจารย์
บ่คนบ่มีบุญวาสนาบ่ได้ดอก
แม่นค่ะ
เฮ็ดจิ้วอีหลีเฮ็ดมาเป่งๆเลยบ่บาดท่าได้เลยแล้วเฮ็ดไปเป่งๆเลย
แล้วงวดนี้ก็เป็นกาฝากรักบ่คะอาจารย์
ตาฝากรักไปเฮ็ดเป็นงวดที่3
กาฝากรักนี่ครั้งหนึ่งเฮ็ดได้ไอ้
ครั้งที่ 3
ชิ้นหนึ่งเฮ็ดได้จักครั้ง
มันมีอันเดียวเฮ็ดได้3เที่ย
งวดนี้เป็นงวดที่3
งวดที่3งวดสุดท้าย
โอ้ยว่ามันจะดีใจแท้ อ้าวสรุปว่าแนวทางของอาจารย์มีซ้ำนี่นะคะขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ให้
ครับ
FC โชคดีแนวทางของอาจารย์สุพรรณนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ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 
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC กับสิริยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์สุพรรณนะคะเลขน้ำตาเทียนเลขทำพิธีกาฝากนะคะกาฝากรักนะคะ ชิ้นหนึ่งทำได้3งวดนะคะ เพิ่นมั่นใจว่าเขาทุกงวดนะคะงวดนี้เป็นงวดที่3นะคะเข้ามาแล้ว7งวดซ้อนนะคะแนวทางของอาจารย์นี่ถ้าแถวบ้านเพิ่น ปล่อยปุ๊บมันจะปิดเลยนะคะจะบ่รับนะคะสำหรับงวดนี้นะคะแบ่งปัน FC นะคะเขามา7งวดซ้อนน้ำตาเทียนเลขน้ำตาเทียนทำพิธีกาฝากรักนะคะ กาฝากรักนะคะ เพราะมันพี่น้อง FC พิจารณานะคะเดี๋ยวนนทิยาจะอธิบายอีกรอบนะคะ เพิ่นแบ่งปันนะคะ อยากให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้แถวบ้านเพิ่นมันซื้อบ่ได้นะคะแถวบ้านเฮาอาจจะซื้อได้ต่องวดนะคะ อย่างงวดที่ผ่านมานี่เลข67 บางสถานที่ซื้อบ่ได้นะคะ แต่ว่าบ้านนนทิยาซื้อได้บางคนก็บ่มักบ่ชอบบ่คิดว่ามันจะออกเลขพศมันก็ออกได้นะคะ ตัวเลขมันเข้าได้หลุดได้ออกได้ทุกตัวนะคะ สรุปนะคะ แนวทางของอาจารย์สุพรรณงวดวันที่ 1 กันยายน 2567 นะคะ กาฝากรักนะคะ แนวทางของเพิ่นเป็นเลขทำพิธีนะคะ เข้ามา7งวดซ้อนงวดที่ผ่านมาเป็น 767 เลขออก 867 นะคะสำหรับงวดนี้นะคะ กาฝากรักทำวิธีงวดที่ 3 เลขน้ำตาเทียนนะคะ เป็น 614 นะคะ ก็ให้หมุนเป็น 416 นะคะ 416 เน้น 416 นะคะ เลข 2 ตัว 16 14 46 เน้นที่ 16 นะคะ สำหรับเลข 2 ตัวล่าง เลข 2 ตัวล่างมี 24 กับ 04 24 เป็นตัวเน้นนะคะ 04 เป็นตัวรองนะคะนนทิยากะ วงกลมให้แล้วนะคะ พิจารณานะคะเพิ่นบอกว่าปล่อยครั้งเดียวคลิปเดียวม้วนเดียวจบนะคะ จะบ่มีหลายครั้งบางท่านบางคน จะลืมนะคะเพิ่นปล่อยตั้งแต่ต้องงวด ลืมนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีนะทางของอาจารย์สุพรรณเลขน้ำตาเทียนกาฝากรักนะคะ